เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 นะครับท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย ท่านผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนคุณครูนะครับที่รักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข้ามเขาเราเชียงใหม่เขต 3 นะครับวันนี้เราเจอกันในวันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในปี 2568 ด้วยนะครับมาพร้อมกับบรรยากาศที่หนาวเหน็บนะครับไปทั่วทุกพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ของเชียงใหม่เขต 3 ของเราก็มีอุณหภูมิเลขตัวเดียวนะครับในหลาย ๆ พื้นที่ด้วยครับรายการคุยข้ามเขาเราเชียงใหม่เขต 3 ของเราแน่นอนนะครับประกอบด้วย 3 ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงผู้บริหารพบปะเพื่อนครูนะครับก็จะเป็นผู้บริหารของสำนักงานเขตมาพบปะนะครับพูดคุยกับทุกท่านในเรื่องของข้อราชการต่างๆรวมถึงความห่วงใยต่างๆด้วยช่วงที่2นะครับก็จะเป็นช่วงของสาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับกลุ่มงานต่างๆที่จะมามอบข่าวสารให้กับทุกท่านและช่วงสุดท้ายก็จะเป็นช่วงของคลิปนวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนต่างๆที่ส่งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับและแน่นอนนะครับช่วงแรกของเราวันนี้ช่วงผู้บริหารพบปะเพื่อนครูนะครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ของเราติดภารกิจนะครับได้ส่งท่านรองผู้อำนวยการนะครับมาพบปะกับทุกท่านก็ขอเรียนเชิญทุกท่านพบปะกับท่านรองทอแสงสมพินิจนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 เรียนเชิญครับ
สวัสดีนะคะ คณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรเชียงใหม่เขต 3 ทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันที่อากาศเหน็บหนาวนะคะ หนาวมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะก็น่าจะหนาวไปถึง สิ้นวันครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทาง สำนักงานเขตก็มีข้อราชการที่จะ นำเรียนนะคะคณะผู้บริหารคณะครูนะคะ ดังนี้นะคะก็หนึ่งนะคะสำนักงานเขตนะคะได้ รับบรรจุแต่งตั้งนะคะศึกษานิเทศใหม่ สองท่านนะคะ คือ นางสาวแวววลีพุทธิมานะคะและก็นางสาวเมรี่แซ่โกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 นะคะวันศุกร์ที่ 9 นะคะ เดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่ง ทางด้านตำแหน่งศึกษานิเทศนั้นก็ยังขาดอยู่นะคะถ้า ท่านใดสนใจที่จะสมัครมาเป็นศึกษานิเทศนะคะทางเชียงใหม่เขต 3 ก็ยินดีต้อนรับนะคะ และการสอบนะคะการสอบ RTNT ซึ่งได้มีการซักซ้อมการประชุมกรรมการกันแล้วเมื่อวานนะคะ ทางออนไลน์นะคะ สำหรับการสอบ NT สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะประกาศผลวันพฤหัสบดีที่ 24 เมษายนนะคะ การสอบ RT นะคะ การสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ จะสอบในวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ขอ เรียนแจ้งให้ท่านผู้บริหาร คณะครูนะคะที่เกี่ยวข้องกับการจัดสอบนะคะ ให้ท่านได้ ตระเตรียมนะคะตระเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของนักเรียนความพร้อมของ ด้าน สถานที่นะคะ ให้มีความเป็นเรียบให้เรียบร้อยนะคะให้เรียบร้อยพร้อมที่จะ ดำเนินการจัดสอบนะคะแล้วก็ ขอให้นะคะผลสอบนะคะ ทั้ง สองระดับชั้นนะคะให้มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้กับ คุณครูและผู้บริหารทุกท่านนะคะส่วนการสอบโอเน็ตนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนชั้น มัธยม ปีที่ 3 นะคะ ซึ่งเดิมกำหนดของป.6 นะคะเป็น วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ทางศูนย์สอบได้แจ้งเลื่อนนะคะแจ้งเลื่อนเป็นวันที่ เฉพาะป.6 นะคะเป็นสอบวันที่ 3 วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะเนื่องจาก วันที่ 1 กุมภาพันธ์นั้นนะคะ จะเป็นการเลือกนายกอบจ.และสอบจ.ทั่วประเทศนะคะ ก็เลยเลื่อนออกไปอีกส่วนของมัธยมนะคะ จะสอบม.3 จะสอบวันที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ ก็ นำเรียนแจ้งให้ คุณครูและท่านผู้บริหารได้รับทราบนะคะสำหรับห้วงสัปดาห์นี้นะคะจะเป็น ห้วงสัปดาห์ของการจัดงานวันครูนะคะ ซึ่ง กำหนดนะคะเป็นวันที่ 16 มกราคมของทุกปีนะคะ ซึ่งวันครูนะคะ ก็เริ่มจัดตั้งแต่นะคะ ปี 2488 นะคะ สำหรับคำขวัญวันครูนะคะครั้งที่ 69 ประจำปี 2568 นะคะซึ่ง ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้ ให้ไว้นะคะคือครูจุดประกายฝันผลักดันให้กล้าคิดสร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทยนะคะ ดิฉันก็ขอให้การจัดงานวันครูทั้ง 5 อำเภอนะคะเป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ขอให้คุณครูทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะความเจริญในหน้าที่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองทอแสงโสภณิตด้วยนะครับที่ได้ส่งมอบนะครับในข้อราชการนะครับใน หลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะครับรวมถึงส่งความห่วงใยนะครับเกี่ยวกับคุณครูทุกท่านนะครับในการจัดกิจกรรมวันครูตลอดในช่วงสัปดาห์นี้นะครับและก็ส่งพรดีๆให้กับทุกท่านนะครับสำหรับ การเป็นวิชาชีพครูของเราด้วยละกันนะครับเอาล่ะนะครับมาต่อในช่วงที่2นะครับช่วงผู้ ขอไปครับช่วงสาระน่ารู้นะครับจากกลุ่มงานต่างๆก็เป็นคิวของกลุ่มนโยบายและแผนของสำนักงานเขตของเรานะครับจะมาชวนคิดชวนคุยนะครับเกี่ยวกับการจัดตั้งงบประมาณนะครับโดยท่านผู้อำนวยการของกลุ่มเองนะครับท่าน จันวีนาสุวรรณนั่นเองนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับพบกับท่านผู้อำนวยการกลุ่มได้เลยครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้รับชมรายการคุยข้ามเขาเราเชียงใหม่เขต 3 วันนี้ทางกลุ่มนโยบายและแผนนะคะก็จะมานำเสนอในเรื่องของการจัดตั้งงบประมาณประจำปีงบประมาณงบลงทุนค่าครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้าง ก็คือว่าการจัดตั้งงบประมาณประจำปีงบประมาณนั้นนะคะทางเขตพื้นที่ก็จะแจ้งให้โรงเรียนเสนอขอจัดตั้ง รายการครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้างขึ้นมาตามความจำเป็นของโรงเรียนนะคะซึ่ง เบื้องต้นโรงเรียนต้องเข้าใจว่าการจัดตั้งงบประมาณประจำปีงบประมาณนั้น จะต้องเสนอขอจัดตั้งงบประมาณก่อน1ปีงบประมาณนะคะซึ่งในปีงบประมาณ 2569 นี้นะคะ ก็ได้แบ่งการจัดตั้งงบประมาณออกเป็น3กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่1กลุ่มโรงเรียนพระราชดำริ กลุ่มที่2กลุ่มโรงเรียน1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ และกลุ่มที่3คือกลุ่มโรงเรียนทั่วไปนะคะกลุ่มที่1นะคะกลุ่มโรงเรียนพระราชดำรินี้นะคะ ทางสพฐ.เขาก็จะมี ประธานของกลุ่มนะคะและก็สพฐ.ก็จะแบ่ง งบประมาณ จัดสรรงบประมาณให้แต่ละกลุ่มไปเสนอขอจัดตั้งตามความจำเป็นแล้วก็ส่งเรื่องมายังสำนักงานเขตพื้นที่เพื่อที่สำนักงานเขตพื้นที่จะได้บันทึกข้อมูลผ่านระบบ e-budget นะคะแล้วก็รวบรวมจัดทำเอกสารส่งให้สพฐ.ต่อไปนะคะส่วนกลุ่มที่2กลุ่มโรงเรียน1อำเภอกลุ่มโรงเรียนคุณภาพก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมีหนังสือจากสพฐ.มาให้โรงเรียนเสนอขอรับงบประมาณค่ารุภัณฑ์ และค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างนะคะโดยวิเคราะห์ความจำเป็นขาดแคลนแล้วก็ส่งหนังสือส่งเอกสารมายังเขตพื้นที่นะคะเพื่อที่เขตพื้นที่จะได้บันทึกข้อมูลในระบบ e-budget แล้วก็รวบรวมเอกสารเสนอให้สพฐ.เป็นผู้พิจารณาจัดสรรอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มโรงเรียนทั่วไปนั้นนะคะสพฐ.จะจัดกรอบวงเงินงบประมาณให้สำนักงานเขตพื้นที่มาพิจารณาให้จัดตั้งให้กับโรงเรียนตามความจำเป็นนะคะใน2รายการก็คือรายการ ครุภัณฑ์และ ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างนะคะ เราจะมายกตัวอย่างว่ากลุ่มโรงเรียนทั่วไปเนี่ยครุภัณฑ์ ที่โรงเรียนจะขอจัดตั้งนั้นนะคะควรจะ จัดตั้งอย่างไรนะคะในวันนี้เราจะขอยกตัวอย่างในเรื่องของครุภัณฑ์การศึกษา เช่นโรงเรียนต้องการเสนอขอรับงบประมาณรายการโต๊ะเก้าอี้นักเรียนสำหรับนักเรียนก่อนประถมศึกษา ท่านก็ต้องดูว่านักเรียนก่อนประถมศึกษาของท่านมีกี่คน แล้วตอนนี้มีโต๊ะนักเรียนอยู่แล้วกี่ชุด แล้วก็ขาดไปกี่ชุดนะคะ ท่านก็เสนอขึ้นมาหรือ โต๊ะเก้าอี้นักเรียนสำหรับนักเรียนประถมศึกษาก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านก็ต้องไปวิเคราะห์ความขาดแคลนของท่านว่าท่านเปิดสอนนักเรียนประถมของท่านเนี่ยมีทั้งหมดตั้งแต่ระดับชั้นประถมที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนแล้วก็ โต๊ะเก้าอี้นักเรียนปัจจุบันท่านมีกี่ชุดแล้วมันขาดไปกี่ชุดนะคะ นั่นก็คือจะต้องเสนอขอทั้งนี้การเสนอขอโต๊ะเก้าอี้ จะต้องไม่เกินจำนวนนักเรียนของท่านที่มีอยู่นะคะ สิ่งที่เราพบก็คือว่าโรงเรียนเสนอขอเกินจำนวนนักเรียนที่ท่านมีอยู่นะคะในการพิจารณามันเป็นไปไม่ได้ที่เรา จะพิจารณา คณะกรรมการจะพิจารณาให้ท่านตามจำนวนนักเรียนที่ท่านมีอยู่ ไม่เกินจำนวนนักเรียนในปัจจุบันนะคะแต่ว่าก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันที่ว่าจะจัดสรรให้ท่าน ครบ 100% ตามจำนวนนักเรียน เพราะ ว่า ในโรงเรียนของท่านย่อมมีโต๊ะเก้าอี้สำหรับนักเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะท่านจะขอจริงๆท่านก็ต้องวิเคราะห์ที่ มันขาดแคลนจริงๆหรือจะต้องเอาไปทดแทนที่มันชำรุดจริงๆนะคะ ซึ่งในปีงบประมาณ 2569 นี้นะคะสำนักงานเขตก็กำหนดให้โรงเรียน เสนอขอครุภัณฑ์ได้ไม่เกิน3รายการนะคะ โต๊ะเก้าอี้นักเรียนนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่ทางกลุ่มนโยบายและแผน ได้นำเสนอให้ท่านดูนะคะถ้าท่านต้องการครุภัณฑ์รายการอื่นๆท่านก็ต้องดูความขาดแคลนของโรงเรียนเช่นกันนะคะ ทั้งนี้ท่านจะวิเคราะห์ว่าท่านสามารถที่จะขอได้จำนวนเท่าไหร่โรงเรียนขนาดไหนที่จะขออะไรได้ท่าน ต้องไปศึกษาจากคู่มือการจัดตั้งงบประมาณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในการเสนอขอจัดตั้งงบประมาณของทุกปีนั้นทางกลุ่มนโยบายและแผนก็จะได้จัดส่งคู่มือการจัดตั้งงบประมาณ ให้ท่านได้ศึกษาด้วยซึ่งในการจัดตั้ง คู่มือการจัดตั้งงบประมาณนั้นก็จะมีรายการครุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างให้ท่านได้ศึกษาพร้อมทั้งแบบฟอร์มด้วยนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของสิ่งก่อสร้างและปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ในปีงบประมาณ 2568 นี้นะคะในการที่จะให้โรงเรียนเสนอขอจัดตั้งงบประมาณ ปี 2569 สำนักงานเขตได้กำหนดให้โรงเรียนเสนอได้2รายการนั่นแปลว่า ท่านจะต้องเสนอสิ่งก่อสร้างหรือปรับปรุงซ่อมแซมรวมกันแล้วคือ2รายการนะคะ สิ่งที่พบในการขอจัดตั้งงบประมาณปี 2569 ก็มีโรงเรียนในสังกัดเรานะคะได้เสนอขอรับสิ่งก่อสร้าง ทั้ง2รายการ ในการพิจารณาของคณะกรรมการและงบประมาณที่เราได้รับกรอบจาก กรอบวงเงินงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นมันก็มีจำกัดนะคะ ท่านคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมในที่โรงเรียนของท่านจะเสนอขอรับงบประมาณในสิ่งก่อสร้างและได้พิจารณาทั้งสองรายการ ในขณะที่โรงเรียนของเรามีทั้งหมด153โรงเรียน มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โรงเรียนน่าจะ ขอนะคะ น่าจะขอสิ่งก่อสร้าง1รายการแล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซม1รายการนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ที่เราตรวจพบนะคะในปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะก็คือรายการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะโรงเรียนได้เสนอขอรายการปรับปรุงซ่อมแซม ระบบไฟฟ้าและระบบประปามานะคะ ซึ่ง เราได้แจ้งไปแล้วว่าการเสนอขอรับงบประมาณค่าครุภัณฑ์ ที่ดินสิ่งก่อสร้างเพราะฉะนั้นรายการปรับปรุงซ่อมแซมที่โรงเรียนจะเสนอขอได้ จะต้องเกี่ยวกับอาคารเรียนอาคารประกอบนะคะไม่ใช่ระบบไฟฟ้าประปานะคะเพราะระบบไฟฟ้าและประปาไม่ใช่ สิ่งก่อสร้างหรืออาคารประกอบนะคะ ถ้าท่านจะเสนอขอรายการปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าประปาท่านก็รอหนังสือแจ้งจากเขตพื้นที่ให้เสนอขอจัดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับรายการ ปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบนะคะ มีบางโรงเรียนนะคะที่เสนอขอในงบประมาณ 2569 นะคะ ท่านเสนอขอ ซ่อมแซมรวมทั้งหมดมันเกินหลักล้านหรือเป็นหลักล้านนะคะ ด้วยที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะด้วยงบประมาณที่จำกัดมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะว่าคณะกรรมการจะพิจารณาให้ท่าน ได้ทั้งหมด 100% ในหลักล้านด้วยงบประมาณที่จำกัดตามที่ได้กล่าวไปนะคะท่านก็ควรจะพิจารณาถึงความจำเป็นถึง อาคารเรียนอาคารประกอบของท่านที่มันชำรุดทรุดโทรมจริงๆนะคะท่านควรจะปรับ ซ่อมแซมอย่างไรนะคะให้มันได้รับงบประมาณแล้วก็พอเพียงสำหรับ การปรับปรุง อาคารเรียนอาคารประกอบของท่านนะคะให้อยู่ในสภาพที่สามารถใช้การได้นะคะแต่ว่ามันคงไม่ใช่หลักล้านนะคะ ด้วยจำกัดของงบประมาณตามที่ได้กล่าวไปนะคะ เมื่อท่านได้รับการพิจารณาจัดตั้งงบประมาณแล้วนะคะ ก็เป็นข้อเสนอแนะจากทางกลุ่มนโยบายและแผนนะคะ หากท่านมีการเสนอขอรับงบประมาณในระหว่างปี งบประมาณนะคะท่านไม่ควรนำรายการที่ได้รับการพิจารณาให้เสนอจัดตั้งงบประมาณปี 2569 นั้นมาขอซ้ำอีกนะคะเพราะว่าถ้าท่านนำรายการนั้นมาขอซ้ำอีกท่านก็จะไม่ได้ มันทำให้การเสนอขอรับงบประมาณมันซ้ำซ้อน แล้วเกิดว่าถ้ามันได้มาทั้งสองรายการ ท่านก็จะไม่มีที่ปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ และ สิ่งที่ท่าน ควรจะ ทำอีกอย่างหนึ่งก็ควรจะจัดตั้งแฟ้มไว้นะคะ ในเรื่องของแฟ้มการจัดตั้งงบประมาณประจำปีงบประมาณนั้นๆนะคะ เพื่อที่ทำการตรวจสอบ หากท่านได้รับจัดสรรงบประมาณ ท่านก็ต้องไปดู ต้นเรื่องของท่านนะคะว่าเดิมทีท่านได้ขอรายการอะไรไป หรือว่าได้ขอปรับปรุงซ่อมแซม ตรงอาคารเรียนอาคารประกอบหลังไหน เพื่อที่จะได้ปรับปรุงซ่อมแซมให้ตรง กับคำขอที่ได้เสนอขอมานะคะ ก็ มันก็เป็นเพียง ส่วนหนึ่งนะคะของ กลุ่มนโยบายและแผนนะคะ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะนำเสนอให้ท่านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการชวนคุยชวนคิดนะคะว่า เราก็หวังว่าในสิ่งที่ได้พูดไป น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะคะ ในการจัดเสนอขอ จัดตั้งงบประมาณค่าครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งก่อสร้างในปีงบประมาณถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวของ ชวนคิดชวนคุยนะครับเกี่ยวกับการจัดตั้งงบประมาณนะครับก็เป็นสาระรับรู้นะครับจากกลุ่มงานที่ทางท่านผอ.จันวินานะครับซึ่งดูแลเรื่องของนโยบายและแผนก็นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับเอาล่ะมาต่อกันที่คลิปนวัตกรรมการศึกษานะครับในส่วนของสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เป็นเรื่องของ โรงเรียนบ้านห้วยศาลานะครับเป็นผลงานภาพยนตร์สั้นชื่อเรื่องว่าอร่อยนะครับซึ่งเป็นรางวัลชนะเลิศเหรียญทองนะครับในการประกวดภาพยนตร์สั้นระดับประถมศึกษานะครับในหัวข้อที่มีชื่อว่าอาหารบ้านฉันในจานบ้านเธอน่าสนใจทีเดียวนะครับและเราจะทิ้งท้ายโดยคลิปนวัตกรรมนี้นะครับคลิปภาพยนตร์สั้นที่ได้รับรางวัลนี้นะครับและนำรายการจากลาไปด้วยคลิปนวัตกรรมนี้นะครับและเจอกันใหม่ในเดือนถัดไปขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสุขสันต์วันครูด้วยวันนี้รายการของเรานำลาไปก่อนสวัสดีครับ
เราข้าวหอมเป็นเด็กอาข่า อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดละ ส่วนนี่เพื่อนสนิทเรากานนท์ เราโตมาด้วยกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ
ส่วนเราชื่อใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่ เราทั้งหล่อ เท่ และเราก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก เรามีเพื่อนสนิทด้วยนะ ชื่อว่า ลูกเกด
อะไรอะใหญ่ทำไมไม่รีบๆกวาดมัวยืนแอ๊กเป็นนายแบบอยู่ได้
เราชื่อขวัญทิพย์เป็นเด็กใหม่ในเทอมนี้ เพิ่งมาเรียนที่นี่ได้3 อาทิตย์ และคงต้องอยู่ที่นี่อีกนาน การเป็นอยู่ก็ถือว่าโอเคนะ จะติดเรื่องอาหารการกินนี่แหละ ที่ยังไม่เจอของที่ชอบเลย จะชอบที่สุดก็คงเป็นลูกชิ้นนี่แหละ เฮ้อ ไม่เหมือนตอนที่เราอยู่ในเมืองเลย ได้กินแต่ของอร่อยๆ
ใครว่าอาข่าของเราไม่มีของอร่อย น้ำพริกอาข่าของเราอร่อยที่สุด เนาะ
เนาะ ใครว่าล่ะข้าวฟืนของเราอร่อยกว่าน้ำพริกอาข่าตั้งเยอะใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ น้ำพริกอาข่าของเราอร่อยที่สุด
ไม่สิข้าวฟืนของเราอร่อยกว่า
ของเราอร่อยกว่า
ของเราอร่อยกว่า
ของเราอร่อยกว่า ของเราอร่อยกว่า
ของเราอร่อยกว่า
อยู่ดีๆนะ พวกเธอมายืนเถียงอะไรกันตรงนี้เนี่ย ถ้าเธอคิดว่าอาหารของพวกเธออร่อย งั้นเธอก็ทำอาหารของพวกเธอมาให้เราชิมสิ เราจะได้รู้ว่าของใครอร่อยกว่า
ได้ งั้นเจอกันวันเสาร์
ได้สิ แล้วเจอกันที่ศาลาโรงเรียน
หืม อร่อย อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ของใครอร่อยกว่า
เราเลือกไม่ถูก เราว่ามันอร่อยทั้งคู่เลย
มันจะเป็นไปได้ยังไง มันต้องมีของใครสักคนอร่อยกว่าสิ
ถ้าเธอไม่เชื่อ เธอก็ลองกินน้ำพริกอาข่าดูสิ
อืม อร่อย
อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เธอก็ลองชิมข้าวฟืนดูสิ
หืม ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อย
โอ้อร่อย
บางครั้งการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อาจทำให้เราได้พบกับรสชาติที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน อย่างเช่นวันนี้ที่เราได้พบกับรสชาติอาหารถิ่น ที่ไม่เหมือนกับอาหารที่เราเคยกิน และมันไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารเท่านั้น แต่มันยังเป็นวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำจากรุ่นสู่รุ่น ถึงมันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคย แต่มันคือการเปิดใจกับสิ่งที่แตกต่าง และทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องและอิ่มใจ